ายดี สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อค่ะ มื้อนี้มีมีข่าวดีสิบอก เอฟ ซี แล้วก็สิขอบคุณ เอฟ ซี ก่อนจะไปฟังกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้มีนำเด้อค่ะ มื้อนี้ มื้อนี้ มีสิมาเล่า สิมาเล่าว่าซั่นสิมาบอกสิมาขอบคุณ เอฟ ซี มีได้ผ่านกฎ YouTube แล้ว หนึ่งพัน ซับ สี่พัน ชั่วโมง เพิ่นทาง YouTube เพิ่นส่งมาบอกมีเมื่อวานค่ะ ว่าคุณได้เข้าคุณได้ผ่านแล้วนะ ผ่านกฎของ YouTube อะไรนี่แหละประมาณนี้มีก็ได้ทำ สมัครนู่นสมัครนี่ ก็ว่าสิขอบคุณ เอฟ ซี ไวๆอยู่แบบตื่นเต้นแล้วก็ มีก็เลยเฮ็ด เฮ็ดให้เรียบร้อยเพิ่นก็ส่งมายินดีด้วยคุณผ่านแล้วอะไรประมาณนี้ มีก็เลยสิมาขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามมีแล้วก็ ที่เป็นกำลังใจที่คอมเมนต์ที่กดไลค์กดแชร์พี่น้องทุกๆคนก็อย่าลืมติดตามมีต่อๆไปค่ะ แล้วก็มีก็อยากเป็นกำลังใจให้คนที่ เพิ่งเปิดช่องนะคะ อย่าเพิ่งท้อเด้อค่ะ สู้ๆเดี๋ยวสักวันต้องเป็นวันของเฮาเนาะค่ะ มีก็ได้ได้เปิดช่องมานี่ประมาณเดือนเดือนกว่าเดือนกับสี่มื้อค่ะ มีเปิดวันที่ยี่สิบสองมีลงคลิปจริงๆจังๆค่ะยี่สิบสอง ธันวา ธันวาบ่ค่ะเดือนปีห้า ห้าสี่บ่ นั่นแหละค่ะยี่สิบสอง มีก็ได้มาตอนนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะค่ะ ประมาณเลยมาสามเดือนหนึ่งกับ เดือนหนึ่งกับจักมื้อเลย ห้ามื้อมีก็ได้ผ่านกฎมีถือว่ามีโชคดีนะคะ แล้วใครที่ยังไม่ผ่านกฎก็สู้ๆนะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ผ่านค่ะ และก็อย่าลืม อย่าลืมลงคลิปทุกมื้อมีก็ได้ กว่าจะผ่านกฎมีก็ได้ลงคลิปทุกมื้อเนาะค่ะก็อยากเป็นกำลังใจให้พี่น้องที่เพิ่งหัด เปิดช่อง YouTube เดี๋ยวเฮาก็ผ่านนะคะ แล้วก็ต่อไปก็มีตอนนี้มียังบ่ทันได้เงินเด้อค่ะ แต่ว่าแค่ผ่านผ่านผ่านเฉยๆ ผ่านกฎของ YouTube ต่อไปก็ก็จะฝากเนื้อฝากตัวกับ เอฟ ซี อีกก็ให้ฝาก ให้ เอฟ ซี ติดตามมีกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้มีคือเก่ามีจะได้มีรายได้เนาะค่ะเนาะก็อยากขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณที่ทุกคน ที่คอมเมนต์นะคะ ติชมมีได้เด้อค่ะ มีผิดพลาดตรงใดก็ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ติชมมีมีจะคอยปรับปรุงช่องต่อๆไป ตอนนี้มีพึ่งมือใหม่เนาะค่ะก็ถือว่ามือใหม่มือใหม่ค่ะ ใจสั่นแล้วก็ เดี๋ยวมีจะลงคลิปของแม่แม่ฝากให้ลงเพิ่นอยากลงค่ะ เพิ่นได้ถ่ายกากาแฟเนาะค่ะ เป็น เป็นเกษตรกรของท้องถิ่นทางบ้านเพิ่นมีสวนกาแฟแต่บ่แม่นของแม่เด้อค่ะ เป็นของคนอื่นก็อย่าลืมฝากติดตาม ฝากดูคลิปในต่อๆไปเด้อค่ะก็สิลงคลิปของลูกมี่แล้วก็แม่ทางอยู่บ้านนั่นล่ะค่ะ การใช้ชีวิตของเพิ่นเนาะค่ะเนาะแล้วก็พี่น้องคิดเห็นจั่งใดในคลิปนี้อยากถามมี่เรื่องแนวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปเด้อค่ะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี อีกครั้งขอบคุณมากๆ ขอบคุณอย่างยิ่งเลยค่ะ ก็เป็นความตื่นเต้นเนาะค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้อง